อรุณสวัสดิ์ครับ RIDE WITH HEART นะครับ วันนี้กำลังเดินทางไปที่ Kaeng Krachan ฮะจังหวัดเพชรบุรีนะครับ เป็นทริป run-in ฮะ เอาพี่รพินมา run-in ซะหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าเราจะต้อง วิ่งให้ได้ระยะ 1,000 กิโล แล้วก็ไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง แต่ว่าในระยะ 1,000 กิโลเนี่ยก็ต้อง ไม่วิ่งเกิน รอบหรือความเร็วที่เขากำหนดไว้นะครับ เพื่อป้องกันการเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับเครื่องยนต์นะครับนั้นก็ เลยต้องเอามา run-in ให้ได้1,000 กิโลเร็วๆ ผมจะได้ เติมคันเร่งให้ได้เร็วๆหน่อยนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เดินทางไปแล้วก็คงได้พักผ่อนนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็ น่าจะ ได้ เห็นวิวสวยๆกันที่ Kaeng Krachan ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเดินทางกันต่อนะฮะตอนนี้แวะปั๊มอยู่ที่ นครปฐมนะครับ เดี๋ยวคงจะวิ่งเลาะเส้นด้านในตรงเขาเรียกอะไรนะ เส้นปากท่อใช่ไหมเส้นปากท่อนะครับ แล้วก็ไป ทะลุทะลวงไปที่ Kaeng Krachan กันนะฮะเดี๋ยวมาถ่ายบรรยากาศให้ดูครับว่าสวยขนาดไหนฮะ
มากับฝน นอนน่ารักอยู่
สั่งอาหารมากินได้ไหมหรือเราต้องไปกิน
สั่งมาก็ได้แต่ใครจะมาส่ง เปียกไหม เขาไม่ใช่เซเว่นนะ
ถึง Kaeng Krachan แล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ เป็น ผมจำชื่อที่พักไม่ได้แล้ว เดี๋ยวไปดูข้างหน้านะครับ เดี๋ยวไปหาอะไรหม่ำๆดีกว่าหิวละ ตั้งแต่ออกมายังไม่ได้กินข้าวเลยไปดีกว่า บ้านริมเขื่อนรีสอร์ท
เพิ่งรีเสร็จเป็นบาง
ก็ดีนะ สงบเงียบดี ปกติมาที่ Kaeng Krachan ก็จะแวะมาทานที่นี่ตลอดนะครับ ร้านริมแก่ง ก็อร่อยดีครับปลาตัวใหญ่ดีปลาเขื่อนเนาะ สั่งอาหารไป4อย่างเดี๋ยวมาดูว่าสั่งอะไรไปบ้าง โอ้ให้สั่งต้มจืด ทอดมัน อร่อย ปลานิลทอดมาแล้วฮะ ตกใจเลย โอ้ย ใหญ่มาก ผมเอาศอกมาวัดสิ
อืม
ดูความใหญ่นะฮะเท่ากับ1ศอกของ คอมมานเดอร์ผมเลยนะครับ ใหญ่จริง นี่มาเขื่อนก็ต้องกินปลาเขื่อนเงี้ยฮะ นี่แหละไฮไลท์ของเรา
อืม ไง
อร่อย ผมไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงนะ
ป๋านชอบเลย
ขนาดต้มจืดยังอร่อยเลยคิดดูนะครับ น้ำเขานัวมาก
อืม ต้มกระดูกหมู
น้ำจิ้มซีฟู้ดนะฮะ คือปลาที่นี่เขาทำดีอะครับ ไม่มีกลิ่นดินเลยปกติแบบปลานิลหรืออะไรเงี้ยปลาทับทิมจะมีกลิ่นดินดินใช่ไหม แต่นี่เขาไม่มีเลยอะอร่อยมากครับ
กินก่อนแล้วค่อยไปเข้าไปที่พักอะไรเงี้ย
เช้านี้ที่เขื่อน Kaeng Krachan นะฮะ บรรยากาศดีมากเลยอะ เงียบสงบเหมาะแก่การพักผ่อนนะครับ ดีเนาะ
อืม
เงียบดีนะ
ลูกเขาพ่อเขาจะพาลูกไปเที่ยว
ตรงนู้นก็มี
นั่งเรือ
เรือชาวบ้านนะไปจับปลา อาบน้ำดีกว่าเดินทางต่อ